ช็อกโกแลตอ่ะ
ยี่ห้อนี้เหรอ
อืม รสชาตินี้แต่ไม่รู้ยี่ห้อไหน
บริการดีมาก
แล้วเธอเคยไปสวิตแล้วใช่ไหม
น้องตวงติดใจช็อกโกแลต
ยังเหรอ
ยี่ห้อนี้นะคะ ซื้อกลับไทยนะ
เริ่มสู่เช้าวันใหม่ วันนี้เราต้องจาก Mont Saint-Michel เพื่อย้ายไปอีกเมืองแล้ว
ตรงนี้ก็สวยนี่ถ่ายถ่าย
แต่ดูเหมือนว่า เรายังไม่สามารถจะ move on จากทัศนียภาพสวยๆข้างทางของ Mont Saint-Michel ได้เลย ที่นี่สามารถชม Mont Saint-Michel ได้จากหลายมุมมาก แล้วก็ถึงเวลาที่ต้องออกเดินทางจริงๆแล้ว แต่ก็ไม่วายที่จะแวะข้างทางเพื่อถ่ายรูปอีก นาทีต่อจากนี้เราขอให้ภาพเล่าเรื่องก็แล้วกันนะคะ
ฮะ โอ้ เห็นด้วยสวยอ่ะ อุ้ยเป็นทางเดินแมวอย่างนี้สวยเนาะ
หลังจากถ่ายรูปกันอย่างจุใจแล้ว เราก็ขับรถมาถึงเมือง Saint Malo และแน่นอนว่าที่แรกที่เราแวะก็คือร้านอาหารประจำถิ่น
อืม ดีไหมคะ ดีมากเลยค่ะไซเดอร์
ตาอยู่ไหนแล้ว
เบาๆนะ
อืม
เบาๆนะจ๊ะเดี๋ยวเมานะจ๊ะนี่มีแอลกอฮอล์
อร่อย
น่ากลัวมากอาหาร
เนื้อดิบเหรอเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
เอ่อสเต็กตาตา
สเต็กทาตา
เหมือนอาหารแมวไอ้นั้นน่ะ
อาหารท้องถิ่นใช่ไหม
แมวอะไรแล้วอะ
โอ้ยคันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่แมวที่ต้องกินแบบดิบเท่านั้นน่ะ
อืม เฮ้ย
ใช่มันดมดมขี้
หลังจากเต็มอิ่มกับมื้อเที่ยง ก็ออกมาเดินเล่นชมรอบๆเมือง Saint Malo เป็นเมืองท่าในกำแพง ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศฝรั่งเศส มีจุดเด่นที่เป็นเมืองล้อมด้วยกำแพงสูง ป้อมปราการในอดีตที่เคยเป็นเมืองท่าสำคัญมาตั้งแต่ยุคกลาง และเคยเป็นศูนย์กลางของโจรสลัดที่บุกปล้นเรือต่างๆในช่องแคบอังกฤษด้วย
ที่เห็นรูปที่มันเป็นบันไดอ่ะแล้วมันเป็น Saint Malo แล้ว
ปัจจุบัน Saint Malo กลายเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญของฝรั่งเศส นักท่องเที่ยวสามารถเดินขึ้นไปชมเมืองบนกำแพงได้ครบรอบเลยทีเดียว
ลมแรง
เรามีเวลาอยู่ที่นี่ไม่นานนัก ก็ต้องเดินทางไปต่อที่เมือง Amboise จะเป็นยังไงต่อไปนั้นติดตามได้จากคลิปหน้านะคะ
เปิดเปิดอันนั้นดูดาวได้ด้วย
เออ